ในดินแดนลึกลับที่การสำรวจพื้นที่ยังไม่สามารถทำได้สมบูรณ์ เขตผืนป่าอเมซอนยังหลงเหลือตำนานเรื่องเล่ามากมายที่ถูกกาลเวลาฝังกลบไว้ที่นั่น จริงหรือไม่แค่ไหนนั้น ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวลาและเทคโนโลยีของมนุษย์ที่จะสามารถพิสูจน์การมีอยู่ของตำนานเหล่านี้ได้ หนึ่งในนั้นคือเมืองแห่งทองคำ Paititi หรือบางออกเสียงว่า ป้ายยิติ หรือปาอิติ เป็นต้น ตำแหน่งที่แน่นอนของ Paititi ยังคงเป็นปริศนา โดยมีการคาดการณ์ว่าอาจอยู่ในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเปรู ทางตอนเหนือของโบลิเวีย หรือทางตะวันตกเฉียงเหนือของบราซิล จากตำนานเล่าขานที่หลากหลาย ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ถึงแม้เรื่องเล่าจะคล้ายคลึงกับเอลโดราโด แต่ทั้งสองตำนานเกิดขึ้นต่างเวลากัน และได้รับการยืนยันถึงการมีอยู่อย่างเป็นเอกเทศของทั้งสองเมืองในตำนาน เนื้อหาเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันครับ